สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มมีออเดอร์เป็น โดนัทจิ๋วนะคะ ส้มก็เลยจะมา แชร์ประสบการณ์แล้วก็เทคนิคการทำโดนัทจิ๋ว เล่าสู่เพื่อนๆฟังค่ะ ส้มขอออกตัวก่อนนะคะว่าส้มไม่ได้เก่งการทำขนมมาจากไหนนะคะ ส้มก็เรียนรู้ไปโดยส้มใช้อาชีพการขายขนมนะคะ เป็นอาชีพเสริม ที่ช่วยส้มได้จริงๆในส่วนของมาเติมเต็มรายได้ ของส้มนะคะในแต่ละวันนะคะ ก็จะมีในบางครั้งนะคะที่มีเพื่อนๆนะคะหรือท่านผู้ชมที่ผ่านมาแล้วก็เจอคลิปของส้มในบางครั้งก็จะเม้นมาว่า ไม่น่าอร่อยนะคะสกปรก ไม่น่ากินแบบนี้นะคะส้มก็ขอน้อมรับไว้พิจารณาแล้วก็ขอขอบพระคุณที่แวะ เวียนมาเยี่ยมชมคลิปนะคะ ส่วนตัวของส้มแล้วนะคะทำขนมที่ส้มไม่ได้ใส่ถุงมือเพราะว่าเราล้างมือสะอาดอยู่แล้วนะคะ เราก็ ใช้ ความสะอาดในทุกขั้นตอนของการทำขนมอยู่แล้ว ในส่วนของ รูปแบบครัวของเรานะคะ ก็เป็นขนมแบบโฮมเมดจริงๆ ก็คือเราทำที่ครัวหลังบ้านของเราจริงๆนะคะ แต่ว่าเราเชื่อมั่นในความสะอาดของ ทุกๆขั้นตอนในการทำขนมของเรานะคะ ก็หากขัดหูขัดตาใครนะคะ ก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ สำหรับการทำโดนัทจิ๋วนมสดของส้มในวันนี้นะคะ ส้มได้รับออเดอร์มานะคะ ส้มก็จะมาแบ่งปันนะคะ เทคนิคนะคะเราจะต้องวอร์มเตาไว้ให้ร้อนจัดๆก่อนนะคะ โดยที่ส้มจะใส่น้ำมันเข้าไปก่อนนะคะ เมื่อเตาของเราเดือดจัดแล้วก็เทน้ำมันออกเลยนะคะ จากนั้นเราก็เช็ด น้ำมันนะคะ ให้เขาแห้งนะคะ และส้มก็จะใช้เนยในการทานะคะ ทาเนยเข้าไปค่ะ จากนั้นก็ ใส่หน้าลูกเกดค่ะ วันนี้ส้มจะมี หน้าเป็นลูกเกดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ส้มจะมีสองอย่างนะคะ เพราะว่าที่บ้านส้มมีสองอย่างนี้นะคะ หน้าขนมนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ หรือไม่ใส่แล้วเรามาคลุกเป็นโดนัทน้ำตาลก็ได้ค่ะ ใครมีธัญพืชอะไรใส่ได้เลยนะคะ งาดำงาขาวใส่ได้เช่นกัน เม็ดทานตะวันนะคะ เม็ดฟักทองใส่ได้หมดเลยค่ะ ส้มก็จะใส่ลูกเกดลงไป จากนั้นก็หยอดขนมให้เต็มนะคะ ให้เต็มเลยนะคะ เตาที่บ้านส้มนะคะ ใช้เวลาส้มจับเวลาดูแล้วนะคะ เจ็ด นาทีนะคะ เพื่อนๆต้องคอยสังเกตดูเตาที่บ้านนะคะ ความร้อนนะคะ ของแต่ละบ้านจะไม่เท่ากัน เราต้องเช็คของเราเองนะคะ ของส้มเช็คแล้วนะคะ ที่ เจ็ด นาทีค่ะ ก็ถึงจะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ส้มจะไม่กลับขนมนะคะ ก็คือสุกทั่วถึงอยู่แล้ว แต่ว่าสีอาจจะไม่เสมอกันนะคะ คือด้านล่างจะเข้มกว่านะคะ แบบนี้ค่ะ ด้านบนก็จะสีอ่อนกว่าแต่สุกทั่วถึงอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าส้มทำแล้วก็ชิมดูเรียบร้อยค่ะ สุกค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราสุกแล้วนะคะ เราก็เปิดเตาแล้วเราก็จะขยับเขาก่อนนะคะ เราจะไม่เสียบพรวดออกมาเลยนะคะ เราจะขยับซ้ายขวา ซ้ายขวาร่อนดีแล้ว ซ้ายขวา ซ้ายขวาร่อนดีแล้ว เราถึงเสียบออกมาจากเตานะคะ แบบนี้ค่ะ หนึ่งสูตรนะคะ เดี๋ยวส้มจะเขียนสูตรไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ หนึ่งสูตรเทแบบเต็มนะคะ เขาจะอวบอ้วนนะคะ ตัวขนมของเรานะคะ ส้มทำดูแล้วค่ะ จะได้ สี่สิบสี่ ชิ้นค่ะ อวบอ้วนเลยนะคะ ส้มเคยทำคลิปครั้งหนึ่งได้ สี่สิบแปด แต่ว่าไม่ได้ใส่เต็มแล้วก็อวบอ้วนแบบนี้นะคะ หนึ่งสูตรได้ สี่สิบสี่ ชิ้นค่ะ เพื่อนๆก็ไปคำนวณเอานะคะ ขาย สาม ชิ้น สิบ บาท หรือ สอง ชิ้น สิบ บาทได้นะคะ กำไรอยู่นะคะ คลิปนี้ก็มาพูดคุยในเรื่องของการทำโดนัทสัพเพเหระกันค่ะ